สวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับก็ อยู่บนรถเมล์สาย 53 นะครับก็ตอนนี้ใกล้จะ6 โมงเช้านะฮะ นี่ตลาดโบ๊เบ๊นะครับมีราคาส่ง3ตัว XXL 130 นะครับ นะฮะแล้วก็มีหลายอย่างครับที่ ขายนะครับฝั่งนู้นก็เป็นฝั่งมัสยิดมหานาคนะครับผมเพิ่งข้ามคลองมหานาคมานะฮะ มี ข้าวของมีอะไรต่างๆขายมากมายครับ รถก็เคลื่อนไปอย่างช้าๆนะครับเพราะว่า ติดผู้คนสัญจรแล้วก็แผงที่ขายสองข้างทางครับ เสื้อที่นี่เป็นการขายส่งแล้วครับ อย่างน้อยอย่างต่ำก็ประมาณ ต้องซื้อ3ตัวนะครับ ยิ่งซื้อเยอะยิ่งมีต่อรองได้ถูกครับผม พ่อค้าแม่ค้าต่างจังหวัดจะซื้อจากที่นี่ไปขายครับ นี่ครับวอร์มราคาส่ง80 บาทไอ้นู้นเสื้อเด็กหรืออะไรสักอย่างก็เสื้อคอกระเช้าครับราคาส่ง40 บาท ครับรถเมล์ตอนเช้าครับ คนโดยสารยังน้อยอยู่ ตอนที่ผมถ่ายนี่หลายคนคงยังนอนอยู่นะครับ ยังไม่ไปไหนเลยครับรถติดครับ รถก็ยังเคลื่อนที่ไปช้าๆนะครับ มีเซลล์80 บาทด้วยนะฮะ บอกเฉพาะในกองนะฮะ ตอนนี้ก็เริ่มมีแฟชั่นคอลเลกชันเสื้อกันหนาวมาขายแล้วนะครับเพราะว่าอากาศเริ่มหนาว เสื้อเด็กนะครับอุ่นๆ แม่ค้าหลายคนก็ซื้อแล้วก็เอาขึ้นรถไฟไปครับตรงนี้ไม่ไกลหัวลำโพงนะฮะ แล้วแต่ว่าจะลำเลียงกันไปยังไงสมัยก่อนตรงนี้ก็เป็นทางเรือใหญ่แล้วก็เป็นชุมทาง ระหว่างคลองมหานาคกับคลองพดุงนะครับคลองมหานาคก็ต่อไปทางคลองแสนแสบอะไรอีกแต่ตอนนี้เนี่ย คนจะไม่ค่อยได้ สัญจรเท่าไหร่ครับ หลายคนอาจจะไม่เคยมาตลาดโบ๊เบ๊ยามเช้านี่แหละครับให้ชมบรรยากาศเลย ถ่ายจากรถเมล์นะครับนี่เสื้อไทยนะฮะก็แล้วแต่ร้านก็จะขายอะไร รถเมล์ก็ต้องระวังคนนะครับเคลื่อนไปช้าๆ ประมาณสัก เนี่ยครับ20 นาทีไปได้สัก100 เมตร <laughs> ผู้โดยสารหลายคนก็ลงไปละ ตอนนี้ก็เริ่มเก็บแล้วนะครับตลาดจะเริ่มวายแล้วนะครับพอ6 โมงก็เริ่มละ หลายร้านก็เริ่มเก็บแล้วนะครับ ร้านไหนทำยอดได้แล้วก็ไปแล้วนะฮะ นี่ครับชุดไทยเด็กนะฮะพวกตามงานจัดงานต่างๆครูเขาจะแบบให้เด็กใส่ชุดไทยประยุกต์อะไรเงี้ยจริงๆ เป็น ชุด สมัยใหม่นะครับ เสื้อเด็กเสื้อหนาวก็เริ่มมีมาขายนะครับ โอ้ร้านนี้เขาเก็บแล้วนะครับ โซนเมื่อกี้ยังคึกคักอยู่เลยครับโซนนี้เริ่มเก็บแล้ว นี่ครับบรรยากาศตลาดโบ๊เบ๊นะครับ ผมรู้สึกจะต่างจากประตูน้ำประตูน้ำจะเป็นแบบพวก แฟชั่นนะฮะเป็นแฟชั่นอันนี้จะเป็น แบบ ขายส่งแบบจริงๆจังๆนะฮะ โอ้ชุดหมีเด็กเสื้อผ้าเด็กมีเยอะนะครับ อันนี้เสื้อดำแต่แบบมีลายนะฮะ นี่ชุดดำครับ ปักเลข9ช่วงนี้ก็จะขายได้ราคาดีนะครับ ฝั่งนู้นยังคึกคักอยู่นะฮะ ฝั่งนู้นยังคึกคักอยู่ มีรถสวนไปมานะครับ ร้านนี้เก็บหมดแล้วครับโอ้ ร้านนี้ก็กำลังเก็บเหมือนกันครับ มาครับเที่ยงคืนตีหนึ่งเนี่ยเขาจะเริ่มขายกันนะฮะแล้วก็ จนถึง นี่แหละครับตีห้า 6 โมงเช้าเนี่ยก็จะตลาดก็จะเริ่มวายครับนี่ครับตลาดโบ๊เบ๊ ที่เป็นร้านแผงร้านอะไรนะครับ สังเกตว่าเนี่ยผมแทบจะไม่ได้ไปไหนเลยเนี่ย ก็เก็บบรรยากาศมาฝากกันนะครับจากตลาดโบ๊เบ๊นะครับ พบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ FWDLTHI อย่าลืมสมัครสมาชิกกันนะครับสวัสดีครับ